ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมนี่อยู่กับผมที่ Zero Seven Two Minecraft นะครับผมไม่ได้อยู่กับเออ Redstone ซี เอ็ม นะครับผม Redstone Command นะครับผมวันนี้อยู่กับเออไก่น้อยผู้น่าสงสารนะเป็นไก่ต้มไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ
ปัก
ฮัลโหล
ปักปัก
ปัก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 
เกีย
โอเคเอาวันนี้อยู่กับคุณ Killerz ซีนะครับผมหรือ Killer คุง Channel นะครับผม เดี๋ยวเขาหายไปไหนแล้วอ๋อเป็นไก่อยู่เป็นไก่ นะครับผมวันนี้จะมาสอนอะไรกันฮะคุณ Killerz
วันนี้มาสอน command นะ
Command ทั้งหมดกี่ command ฮะ
มีสาม command นะ ก็มี slash execute slash set block เป็นป้ายสี แล้วก็ slash replace item เป็นหัว เหมือนที่คุณนุ้ยซ่าซ่าใส่อยู่
นุ้ยซัดเอสซีฮะ นะครับผม ก็ command ก็มีตามนี้ใช่ไหมฮะไม่ได้เยอะอะไรใช่ไหม
ไม่ได้เยอะนะ ก็มีแค่เท่าที่เห็นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครับผม
แปดสิบสี่ command block เอง
สิบสี่แค่สิบสี่อัน
ทั้งหมดที่คลิปจะทำ
นะครับผมป้ายสี มีเอฟเฟกต์แบบนี้นะฮะ โอเค มายกตัวอย่างอันแรกก่อนเลยครับ execute execute นี่แปะมันคืออะไรกันฮะ
execute นี่ก็คือเป็นคำสั่งที่จะทำให้คนอื่น run command โดยที่เขาไม่ต้องพิมพ์เอง
เออใช่ก็คือมันจะรันตลอดเลยใช่ไหมฮะ
อย่างเช่น ตลอด
อย่างเช่น
นะอย่างเช่นเนี่ยฮะ creeper เนี่ยเล่น particle อยู่เนี่ยฮะ
ก็เมื่อเราเดินไปหามันนะเราผมไม่ได้พิมพ์คำสั่งเลยนะผมเดินไปหามัน ปีตายใช่ไหมฮะ
นะฮะ
มันไม่เหมือนกับตอนต้นคลิป
ผมก็ไม่ได้พิมพ์นะ
ใช่ไม่ได้ตีเลย
อันนี้คุณนุ้ยก็ jump boost โดยที่ไม่ได้พิมพ์อะไรเลย แค่เหยียบบล็อกทองก็กระโดดได้โดดไกลนะฮะไกลจริง
เพียว โอเค เอาเปลี่ยนคำสั่ง
อ่า
อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนหน่อยนะครับผมก็ขออภัยด้วย อืม เดี๋ยวคุณ Killerz
อะไรฮะ
ก็เดี๋ยวนะเอา command ต่อไปเออสีบล็อก เออไม่ใช่ <laughs> ป้ายสี
แล้วก็เดี๋ยวดี นี่ต้องให้ตัวอย่างเขาก่อนของ สแลช execute แล้วอันนี้การทำ clock นะฮะ ก็ทำอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น fill clock แบบว่าความไวสูง
นะฮะ
นี่ฮะ อย่างที่เห็นนะฮะเนี่ยนุ้ยมาโดนี่
นี่ใช่ไหมฮะ
ลองทุบบล็อก redstone
เออ เออ
นั่นแหละครับเป็น field clock
ครับผมทุบไม่ได้นะฮะ
ความไวระดับ ยี่สิบ ครั้งต่อวินาที การทำ field clock มีกฎอยู่ว่าต้องทำให้ตัว stone field stone run ก่อน field redstone clock ไม่งั้น redstone จะไม่ทำงาน
ครับผมพอทุกคนควรจะเข้าใจนะฮะ
stone ข้างล่าง redstone อยู่ข้างบน
ครับผม
นะฮะแล้วก็ execute นี่ฮะ execute นะ
execute ก็คำสั่ง
น้อยลองพิมพ์คำสั่งนี้สิฮะดูจะแหลกนะครับ
execute คนยศคำสั่งหน่อยครับผมโง่
อย่างเช่นนะฮะนี่คือตัวอย่างนะฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนแหลกแหลกไหนคำสั่งฮะเออนั่นไง
โอ้ยเชียดไก่ตาย
คุณฆ่าไก่คุณฆ่าตัวเองไปได้ไง
ไม่เป็นไรมีรองเท้าอยู่
ไม่ต้องเลย
นี่ฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะนุ้ยไม่ได้พิมพ์คำสั่งเลยนะ
<laughs> ไม่ได้พิมพ์คำสั่งเนาะ
โอ้โหยังกับที่พระเจ้าทอ
โอเคเออ execute แล้วไงต่อฮะ
นะฮะคำสั่งต่อไปเลยไหม
อ่าผมเออทุกคนจะเข้าใจนะ execute ก็คือการเอ่อ run command
เอ่อ จะเอา execute เป็นตัวอย่างไหมฮะคุณนุ้ยเปิดดูเลยเปิดคำสั่งดูเลยนะ
นี่นะฮะ
เนี่ยสองด้านสองด้านแล้วก็ข้างบนอีกอันหนึ่งฮะข้างบนนี้จะเป็น Q Keeper
อืมนี่นะฮะ
มามาเขาสั่งเขาสั่ง slash execute
คือมันจะรันอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็คือเป็น execute command นะครับผม
อ่าต่อไปเลยอ่าการทำป้ายสีก็เป็นการ slash set block นะฮะแล้วก็ใส่ syntax อะไรไปข้างหลังอีกยาวๆเยอะแยะมากมาย
ตัวไหนฮะตัวนี้มานี่
อันนี้คือตัวอย่างนะฮะตัวอย่างถ้าลอกตามหมดก็จะได้อันนี้เหมือนกันนี้ทุกประการแต่แค่คลิกขวาไม่ได้มีโผล่ขึ้น
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว command เยอะมากเลยนะ
ก็หลักๆก็เป็นโพอะฮะ
ใช่ฮะ standing sign นี้นะครับมาครับ standing ก็เป็นป้ายแล้วก็มีเขียน text สอง text สองนี่คือบรรทัดที่สองใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ครับผม
มีเทคสีไม่พอก็เลื่อนออก
และตรงคำว่า text ตรงนี้ text ตรงนี้ก็เขียนว่า welcome นะครับผมก็คือ text ก็เขียนอย่างนี้แล้วก็เขียนข้อความต่อนะครับผม to แล้วก็มีสีให้เติมสี
เออความจริงมันต้องมี slash นี้ด้วย
ให้เติมสี่
ถ้าเกิดจะทำป้ายให้มีข้อความเราต้องใส่ slash
ใช่
backslash backslash เออตัวข้อความ backslash แล้วก็ข้อความ
Command แล้วก็ Volume
เนี่ยต้องพิมพ์อย่างนี้นะฮะไม่งั้น fail
<laughs> โอเค ต่อไปฮะ
ต่อไปก็จะเป็นเซตหัวนะฮะมันของที่นุ้ยใส่อยู่
แล้วหัวผมนะฮะ
ก็ไม่ได้มีอะไรยากเลย ก็ slash repeat item ของ entity หรือบล็อกก็ได้แล้วแต่
Slot Armor Head
slot dot armor dot head ก็คือหัว แล้วก็เลือกบล็อกที่ต้องการจำนวนแล้วก็ตามด้วย damage value ลองเซตของนุ้ยเป็น
Stand Card คืออันนี้เป็นเอ่อบล็อกนะครับผมที่ที่ที่ต้องการจะให้ใส่นะฮะ <coughs> เอ้ย
พิมพ์ผิดเหรอ
ลองดูใหม่ลองดูใหม่
นี่ใช้คนละคำกันพี่
อืม
เอาละฮะเอ่อตอนนี้นุ้ยก็ใส่อะไรอยู่ไม่รู้
ผมเออในในพวก Minecraft ปกติเป็น Minecraft Vanilla ของ Minecraft เนี่ย มันจะใส่ ไอ ดี บล็อกไม่ได้นะผมจะสิบเจ็ดหรือสิบแปด สิบสี่ อะไรก็แล้วแต่นะผมจะใส่พวก ไอ ไอ ดี บล็อกไม่ได้
มันอัพตอนหนึ่งจุดแปดนะฮะ
ครับผมโอเคแล้วไหน
แล้วก็จะใช้เป็น fire อะไรไม่ได้
อ๋อครับผม Entity
บล็อกบางบล็อกเขา disable ไปแล้วนะฮะ ถ้าพิมพ์ไปก็ command ก็จะ dead เหมือนกันนะฮะ
ครับผม เอ่อ เฟรม นี่นะครับผม สเกลก็ทำได้นะฮะ
ได้ทุกตัวฮะ
creeper ทำได้ แล้วก็ ซอมบี้ก็ได้ ซอมบี้ particle
Ender Dragon ยังได้เลย
ขอถามว่า particle มีอะไรบ้างฮะ
slash particle
Enderman
อ่าเปิดอันดับแรกพิมพ์ slash particle กด space bar แล้วก็กด tab มาก็จะมีชื่อ particle เป็นประมาณสี่สิบกว่าชื่อ
particle
ให้เลือกได้แค่อย่างเดียวต่อครั้ง แล้วก็ตำแหน่ง
โอเค
x y z ที่จะเกิดถ้าเกิดต้องเอา x y z ที่เป็นตำแหน่งที่เอ่ออ้างอิงแล้วก็ใช้ตัวเยอะๆสามตัว x d y d z d ก็คือเอ่อความกว้างนะครับความกว้าง x d หนึ่งก็คือความกว้างแนว x หนึ่งเอ่อเป็นสาม
อืมจำไว้จำไว้นะจำไว้นะ
สามคูณหนึ่งคูณหนึ่ง
จำไว้นะท่านผู้ชมอย่าลืมนะ
speed นี่ก็คือถ้าศูนย์นี่ก็คือจะไม่ขยับหนึ่งก็จะเอ่อกระเด็นไปมั่วซั่วนะฮะลองลองปรับตัวเล่นๆเอาติดลบบวก ส่วนเขาก็คือจำนวน
ครับผม
particle ต่อครั้ง
อืม
จะเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะฮะ
แล้วโหมด โหมดนะฮะ
โหมดนี้ก็จะมีเออไม่รู้กี่โหมดแต่โหมดที่ปกติผมใช้คือ force นะครับ force ก็คือแบบว่าจะทำให้ particle run ไม่ว่าจะอยู่ไกลกี่บล็อกก็เห็น particle อันนี้คือโหมด force
นี่ฮะ โอเคก็หมดแล้วใช่ไหมฮะคุณ Killerz เดี๋ยวมาเจอกัน
ก็หมดแล้วฮะก็
หมด
มีแค่นี้ฮะถ้าเกิดใครอยากให้รีวิว command อะไรบอกมาได้เลยฮะก็
ครับผม
คอมเมนต์ในคลิปเลยฮะ
คอมเมนต์ในคลิปนี้นะผมแล้วก็
armor stand ถือของวางของอย่างนี้ใส่เกราะ อะไรมากมายมีให้เลือกเยอะแยะ
นะผมก็ทำเป็นหมดเลย
ทำหนังสือคลิกได้ทำหนังสือลิงก์ไปเว็บได้ บอกมาเลย
นะครับ ก็ใครจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามที่คอม เออคอมเมนต์สอบถามนะผมแล้วก็สามารถไปดูchannel ของ Killer คุงได้นะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ใต้ล่าง description นะครับผม นะฮะ ก็ผมก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมก็ สวัสดีครับ วู้วู
เย่
้